สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็นับว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับสำหรับทีมชาติไทยช้างศึกชุดU20 ของเรา ซึ่งจะต้องไปแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนนี้แหละครับ เหลือเวลาเพียง1อาทิตย์เราก็จะลงสนามนัดแรกครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์พบกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราอยู่ร่วมสายกับทีมที่สุดแข็งแกร่งนะครับอย่างญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ซีเรียนะครับถือว่าเป็นทีมท็อป ของระดับเอเชียเราเลยนะครับพูดถึงระดับฟุตบอลนะ ในประเทศนั้นๆนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นเยาวชนอาจจะไม่ทัดเทียมกับ ชุดใหญ่ของเขานะแต่ว่าถือว่าญี่ปุ่น กับเกาหลียังไงก็การันตีคุณภาพครับไม่มีการที่จะ ผ่านไปได้ง่ายๆ แล้วโอกาสที่เราจะผ่านเข้าไป ฟุตบอลโลกนะครับรอบสุดท้ายที่ประเทศชิลีนะ ซึ่งโค้ชเอเมอร์สันเปราก็เคยพูดถึงว่าเขาเคยไปค้าแข่งที่นั่น นะครับในระยะหนึ่งเขา ก็อยากจะพาU20 ของทีมชาติไทยเราเนี่ยไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่นั่นนะครับเราก็ได้แต่ช่วยกันลุ้นครับ ไอ้ที่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะว่าที่ผ่านมานะที่เราไป แข่งขันอาเซียนคัพที่ได้รองชนะเลิศไปแข่งโซเออร์ซอดัสคัพนะครับที่กรุงโซลมา แล้วก็มาแข่งขันที่บุรีรัมย์นะอันนี้พูดถึงทัวร์นาเมนต์ในรอบปีนี้นะครับ2000 ปีที่แล้วนะครับในรอบ 2024 เนี่ย เราก็สร้างผลงานมาได้ใช้ได้ครับถือว่าดีนะในย่านอาเซียนกับระดับเอเชียกลางๆเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปเจอในนาทีต่อไปนี้นะครับสำหรับ U20 เนี่ย มันเป็นเรื่องของการแข่งขันพอๆกับไปฟุตบอลโลกแล้วครับเจอกับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันพอๆกับเราไปฟุตบอลโลกแล้ว จุดนี้เป็นจุดที่ แฟนบอลไทยทุกคนนะ ก็พยายามลุ้นเอาใจช่วยนะครับนักเตะไทยชุด U20 นี้เพื่อที่จะให้ผ่านไปให้ได้ นะครับ เพราะว่าการจับฉลากในโถที่ 4 มาเจอกับญี่ปุ่นเกาหลีแบบนี้เนี่ย แน่นอนครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พูดมาตลอดว่า U20 เล่นใช้ได้นะถือว่าเป็นทีมที่ดี แต่มันยังน่าเป็นห่วงนะถ้าไปเจอทีมระดับอย่างญี่ปุ่นเกาหลีอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าให้เด็กกลัวนะ อันนี้ผมพูดความจริงนะครับ พูดความจริงและเอาใจช่วยด้วย แต่ความจริงก็คือความจริงเราต้องยอมรับว่าระดับฟุตบอลเราจะเป็นรองเขานะ นี่คือความเป็นจริงเลยได้แต่ส่งกำลังใจที่จะช่วยน้องเขา นะครับสิ่งเดียวที่มันแก้ได้เราพอมีเวลานะตั้งแต่เราแข่งที่บุรีรัมย์เสร็จแล้วนะที่เราแพ้อิรักมาเนี่ยได้ที่2มาเนี่ย เรายังมีเวลาเตรียมตัวตั้งหลายเดือนนะ แล้วสิ่งที่เรารอมาทั้งหมดเนี่ยมัน คือความหวังของแฟนบอลไทยที่มองด้วยสายตากลางๆเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าเด็กเราเล่นไม่ดีนะอย่างแคแลนก็เล่นดีนะ ธนกิจโชคเนืองปักก็เล่นดีนะครับหลายๆคนเล่นดีคือมองทั่วไปเนี่ยทีมนี้ถ้าต้องการจะสามารถสู้กับญี่ปุ่นกับเกาหลีได้เนี่ยใครๆมองก็รู้ครับว่ามันต้องเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาอีก ซึ่งไม่ใช่ว่า ไทยเราเนี่ย จะไม่มีนะ แต่ทีนี้เนี่ย เราต้องมองแบบนี้ว่าถ้าในมุมมอง ของทีมนะครับ U20 เนี่ยอาจจะอยากจะพัฒนายกระดับฝีเท้าน้องๆให้มีโอกาสนะครับอันนี้เข้าใจเรื่องโอกาสของน้อง แต่ทีนี้นะครับมันมีการแข่งขันสิครับทีนี้แฟนบอลไทยก็อยากจะให้น้องๆเขาได้เข้ารอบบ้าง มีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกบ้างก็คือการเสริมตัวผู้เล่น การเสริมตัวผู้เล่นไม่ใช่เราไม่มีนะครับเนี่ยมีการเรียกนะนักเตะอย่าง ดนัยเจมส์สมาร์ทเข้ามานะครับ สูงตั้ง190 ศูนย์หน้าแล้วก็เรียกจอห์นมิติเน่นนะครับเข้ามาแล้วก็หลุดไปนะครับคือทำเอกสารไม่ทันนะ กรณีนี้ก็เป็นดราม่ามาแล้วช่วงหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ นักเตะที่เป็นลูกครึ่งต่างๆที่คิดว่าพอมีความหวังเข้ามาช่วยน้องๆU20 ได้บ้างเนี่ย นะครับ มีเรื่องมีราวทุกคนไม่สามารถจะไปกับชุดนี้ได้ ล่าสุดเอราวัณกาดิเย่ก็ได้รับบาดเจ็บ และในวันนี้นะครับทาง สโมสรโอลิมปิกลียงได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการมาที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราแล้วครับว่า ทางเอราวัณกาดิเย่นะครับผู้เล่นของโอลิมปิกลียงนะในชุดใหญ่ของเขาเนี่ย ไม่สามารถจะมาร่วมทำการแข่งขันในฟุตบอลU20 ของเราได้ ร่วมกับช้างศึกU20 นะครับเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บ จะต้องพักนะครับ4 สัปดาห์นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่ามันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือเกิน แน่นอนครับอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะไปอ่ะ อยากจะไปแบบเต็มที่ แต่ผมบอกไว้เลยครับคือที่จริงถ้าเป็นคนที่เข้าใจโลกนะเข้าใจเหตุการณ์จะไม่ดีใจในเรื่องนี้ นะครับเพราะความจริงก็คือความจริงว่า เรามีโอกาสแพ้ได้สูงมากเพราะว่าขนาดเราอุ่นเครื่องเรายังแพ้กาตาร์นะ ยังแพ้กาตาร์ยังแพ้อิรัก นี่เราจะไปเจอญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย นะครับ การพัฒนาฟุตบอลก็อีกเรื่องหนึ่งแต่การลุ้นที่หวังที่จะ ได้ชัยชนะเสมอหรือว่าเข้ารอบเนี่ย มันเป็นความหวังของทีมฟุตบอลทุกทีมเลยครับ คือมันดูมันจะขาดเกินไปที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าเราเคยแพ้เกาหลีมาแล้วนะ 4-1 อ่ะเซอร์เวิร์ตเอานัทครับ ตอนนั้นนะ squad ทีม11ตัวผู้เล่นของเรามีกิติพงษ์บุญมากนะผู้รักษาประตู รู้สึกจะพิคเนตเราหาวิวัฒน์นะเจษพัฒน์ควรถนอมสิงหามารสานะยืนหลังเนี่ย ระพีพัฒน์ผาดไทยสงฆ์นะครับ ดุษฎีบุรณจุธานนท์แล้วก็มีเคลันธนรอันธนกิจโชติเมืองปัก จิรพลแซ่ริ้วนะครับธัญกรแสวงสุข นะครับเท่าที่ดูนะแล้วก็มีศูนย์หน้าอีกคนก็คือธนาวุฒิโพชัย ซึ่งธนาวุฒิโพชัยเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้นะน้องคนนี้พัฒนาขึ้นมาดีมากเลย อยากจะลุ้นนะอยาก คือผมพูดแต่เรื่องเคลันธนรอันแต่ธนาวุฒิโพชัยเนี่ยก็เล่นถือว่ามีคือเขามีแวว นะครับที่จะเป็นตัวรุกชั้นดีของทีมชาติไทย แต่ตอนนี้เนี่ยแฟนบอลไทยทุกคนอยากจะลุ้นมากกว่าครับว่าทำยังไงทีมนี้จะสามารถผ่านเข้ารอบ และมีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกนะครับในรอบน็อกเอาท์ได้ จุดนี้มากกว่าครับ ทำไงเราจะไม่ไปเราจะไม่แพ้ญี่ปุ่นเกาหลีสิ่งนี้เราต้องส่งกำลังใจ ส่งให้เต็มที่ทุกคนเนี่ยผมเชื่อนะแฟนบอลทุกคนให้กำลังใจอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยเหตุที่เรา ขาดตัวผู้เล่นที่เป็นคีย์สำคัญเลยนะ อย่าง เอราวัณเนี่ย นะครับ หลายคนครับที่หลุดไปจากทีมนี้นะเป็นทีมมีแต่ข่าวที่น่าเสียใจทั้งนั้นเลย นะครับสำหรับ U20 นับว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะมันเป็นอะไรที่ถ้าต้องการให้แฟนบอลไทยเนี่ย ติดตามเชียร์เยอะๆนะ ต้องการให้มีความสุขในการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่า มันน้อยไปหน่อยนึงตอนนี้เราได้ยศกรบูรพาเข้ามาร่วมทีมมาใช่ครับ จะช่วยได้เยอะแต่มันไม่รู้ว่าจะดีพอหรือเปล่า ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมพูด บนพื้นฐานความจริงครับ ผมพูดบนพื้นฐานความจริงแต่อย่างไรนะเราก็ยังลุ้นให้น้องๆชุดนี้นะ สามารถผ่านเข้ารอบให้ได้นะสร้างผลงานให้ดีให้ได้นะก็จะคอยให้กำลังใจเต็มที่ครับ แล้วก็ผมพูดถึงแคลนธารอนไรอันมาเมื่อคลิปที่แล้วนะ แล้วก็ธนกิจชุบเมืองปัก นักเตะเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ครับแต่มีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าจะไปอยู่U23นะผมก็ขี้เกียจพูดแล้วแหละครับว่า คือไม่รู้จะทดสอบกันไปถึงไหนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำทีมนะครับของโค้ชเราด้วยเราต้องให้เกียรติตรงจุดนั้นตัวนี้เข้าใจได้ครับ ก็เราก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับอนาคตน้องๆซึ่งเราจะเชียร์เต็มที่อยู่แล้วครับ นะครับสำหรับ U20 นะ หวังว่าจะสร้างปรากฏการณ์ที่ดีให้กับแฟนบอลไทยได้เห็นแล้วก็เราจะส่งกำลังใจเต็มที่ให้กับทีม U20 แน่นอนครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับช้างศึกชุดใหญ่ของเราที่จะลงสนามพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานนะครับในช่วงวันที่ 21 มีนาคมในการแข่งขัน International A-Match เก็บ Ranking FIFA นะครับ เป็นช่วง FIFA Day นะ ที่เรามีนัดกับอัฟกานิสถานในการแข่งขันที่ สนามราชมังคลาบ้านเรานี่แหละครับ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 25 เราก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทีมชาติศรีลังกานะครับที่ สนามราชมังคลานะครับเหมือนเดิมนะที่ตัวนี้แต่ว่าแมตช์วันที่ 25 นี่เป็นแมตช์สำคัญนะ เป็นแมตช์ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกซึ่งตัวนี้ คะแนน ranking ฟีฟ่าสูงครับแล้วก็เป็นแมตช์ชิงแชมป์ทวีปด้วยถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่าและเป็นทัวร์นาเมนต์หลักที่ทีมไทยเราต้องโฟกัสนะครับ โดยทีมชาติศรีลังกาเนี่ยเป็นทีมอันดับที่200ของโลกนะครับ ในสายของเราจะมีศรีลังกาเติร์กเมนิสถานแล้วก็ไชนีสไทเปครับถือว่าไม่หนักมาก คิดว่าเราพอจะผ่านไปได้แต่ว่าทุกคนตอนนี้ลุ้นเกี่ยวกับรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ โดยครั้งนี้นะครับโค้ชศรีลังกานายอับดุลลาอันมูเทลีนะครับ โค้ชชาวคูเวตเนี่ย ก็บอกว่ามีความมั่นใจนะครับในการเดินทางมาไทยในครั้งนี้เพราะว่านักเตะที่เขามีเนี่ยอย่างที่ผมเคยรายงานเกี่ยวกับทีมชาติศรีลังกามาเมื่อนานมาแล้วครับ ที่บอกว่าทีมศรีลังกาเนี่ยเป็นทีมรวมนักเตะทั่วโลกนะครับหมายถึงว่ามาจากลีก4ลีก5ลีก3ลีก2ที่ไหนก็ช่างครับขอให้มี เชื้อสายศรีลังกาหรือว่าเป็นนักเตะที่สามารถโอนตัวมาได้เนี่ยศรีลังการับหมดครับ ขอให้มีฝีเท้าเตะได้ดีกว่านักเตะของศรีลังกาในพื้นถิ่นเขาเอาหมด เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะศรีลังกาจะมีมาจากอเมริกานะครับทวีปอเมริกาทวีปยุโรปมาจากแอฟริกาก็มีครับมาจากเอเชีย ที่เป็นทีมชั้นนำก็มี นะครับดังนั้นเนี่ยเราเจอกับศรีลังกาในครั้งนี้นะโดยโค้ชมูเทลลี่ชาวคูเวตเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่เราจะต้องเต็มที่นะครับในโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์หลัก ของทางด้านฟีฟ่าด้วย เรากำลังลุ้นครับเกี่ยวกับรายชื่อมีหลายคนพูดถึงจูดซูซับเบลนะ ซึ่งผมคิดว่าถึงแม้ว่าจูดเบลจะย้ายไปอยู่นะครับที่ลีก3ของสเปนเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจูดเบลจะมาแข่งกับทีมไทยนะครับ เพราะว่า step การย้ายทีมของทวีปยุโรปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฮุโก้บุตรสิงห์คำเนี่ยนะครับ ก็ได้ย้ายจากสโมสรน้องนะมาอยู่ที่สโมสรในลีก4ของ ทางฝรั่งเศส แล้วก็ จูดเบลนะครับก็ย้ายจากคอร์โดบานะ ในลีก2สเปนมาอยู่ที่ลีก3สเปนนะ มันเป็นการย้ายเพื่อที่จะต้นสังกัดเขาต้องการให้ นักเตะที่ยังไม่สามารถจะลงตัวจริงในสังกัดเขาได้เนี่ย ไปหาประสบการณ์ในลีกที่รองลงไปเพื่อจะมีโอกาสได้ลงสนามมาเยอะ แล้วก็ดูแข็งแกร่งเขาจะดึงกลับคืนนะเป็นการยืมตัวครับ นี่เป็นลักษณะที่จูดเบลยังมีภาระผูกพันเกี่ยวกับภารกิจในการแข่งฟุตบอลยุโรปเขาอยู่ เนี่ยเรา ส่วนเอเจนต์เขาหรือว่าผู้ที่ให้คำปรึกษาอย่างโค้ชของเขาเนี่ย ที่กอร์โดบาเนี่ยผมคิดว่านะมันคงไม่มียังไม่มีเวที่จะมาทีมไทยหรอกครับ สำหรับจูดเบลนะ ผมคิดว่า ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนี่ผมไม่อยากจะพูดให้ความหวังนะนี่ผมพูดตามเนื้อผ้าเลย นะครับแต่ส่วนของเอราวันกาดิเย่เราต้องมาลุ้นนะว่า4อาทิตย์ดังกล่าวเนี่ย โค้ชมาซาดาอิชิจะประกาศรายชื่อต้นเดือนมีนาคมครับ ซึ่งมันจะครบ4อาทิตย์พอดี ถามว่าเอราวันกาดิเย่เนี่ย จะกลับมาฟิตทันที่จะลงแข่งกับทีมชาติไทยทันไหมในวันที่21กับวันที่25เนี่ย ผมคิดว่าทันแน่นอนครับคือถ้าเราส่งรายชื่อไปเอราวันกาดิเย่ได้มาแน่นอน นะครับส่วนจะได้ลงสนามหรือไม่ผมคิดว่ามาแบบไม่ฟิตเท่าไหร่แต่ก็ได้ลงสนามก็ยังดีว่าเอราวันเริ่มมีชื่อในทีมชาติไทยในแมตช์อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าแล้ว จุดนี้ต่างหากครับ นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีนักเตะที่ทดแทนเอราวันได้มันมีครับเอราวันอาจจะไม่ได้มาเป็นตัวหลัก อาจจะติดในรายชื่อทีมมาเพื่อที่จะ มาเป็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในแมตช์ที่เป็นทางการของฟีฟ่าในชิงแชมป์ทวีปนะครับอย่างเอเชียนคัพก่อนสักแมตช์หนึ่งนะครับ เพื่อจะการันตีในการเราจะได้ตัวน้องเข้ามาร่วมกับทีมชาติไทย ผมคิดว่าจำเป็นนะจำเป็นยังไงผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับเกี่ยวกับเอราวันกาดิเย่เนี่ยผมก็ไม่ทวนหรอก ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมนะครับส่วนจะได้ลงหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะลงไป นะครับเป็นตัวสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่ในทีมชาติไทยแต่ควรจะเรียกมาติด เพราะถ้าเราคิดจะไปฟุตบอลโลกปี 2030 เราจะเพิกเฉยเกี่ยวกับตัวผู้เล่นในลักษณะตัวผู้เล่นที่ทรงคุณค่าแบบนี้ไม่ได้นะ น้องเขาอยู่ในลีกฝรั่งเศสนะครับ น้องเขา พูดง่ายๆว่าเข้ามาจากทีมที่มีมาตรฐานสูงอ่ะ เราควรจะเอาไว้ นะครับดีกว่าแล้วเอราวัณก็มีใจให้กับทีมชาติไทยเราด้วยนะ แตกต่างจากคนอื่นนะครับที่เป็นลูกครึ่งนะครับ จุดนี้เราจะติดตามมันต่อไปครับเกี่ยวกับทีมชาติไทยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ในเกมที่เราจะพบกับอัฟกานิสถานแล้วก็พบกับ ทีมชาติศรีลังกาในฟุตบอลเอเชียคัพรอบคัดเลือกนะครับ ที่ทีมชาติไทยเราจะลงแข่งขันในเดือนมีนาคมอีกไม่นานครับ แต่ก่อนอื่นนะเกี่ยวกับเรื่อง U20 เนี่ยพอเรื่องราวของเอราวัณว่าบาดเจ็บไม่ได้มาแข่งกับ U20 เนี่ย ให้ผมคิดสักครู่ก่อนครับว่าผมจะพูดยังไงว่าผมจะวิเคราะห์ยังไงกับ U20 ดีนะครับ หยิกเล็บมันเจ็บเนื้อครับหยิกเล็บแล้วเจ็บเนื้อผมก็รักน้องๆทีม U20 ทุกคนนะ แต่ผมมองไปแล้วทั้งเรื่องวิธีการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยใจแทนแต่ก็เชียร์นะไม่ใช่ไปเชียร์ส่งใจให้เต็มร้อยครับ แต่ก็เหนื่อยใจด้วยเหลือเกินนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าตอนนี้ไม่รู้ว่า มันจะพอจะมีคือมันพลิก คือจริงๆถ้ามันไม่มีโอกาสเราควรจะแต่ก่อนก็ดังพลิกขึ้นมาได้ว่ามี นักเตะลูกครึ่งนะครับมีนักเตะที่ฝีเท้าดีจากดียงจะมาช่วยอย่างเอราวัณนะจะพอได้พลิกไพ่อีกหน้าหนึ่งขึ้นได้แต่ตอนนี้มันเหมือนโอกาสมันถูกถอดไปเรื่อยอันทีละอันทีละอัน นะครับแล้วผมคิดว่ามันไม่สมควรจะมานั่งยิ้มหรือสบายใจในตอนนี้ นะครับการแข่งขันจริงครับพัฒนาเด็ก แต่การไปแบบโอกาสน้อยหรือแทบไม่มีโอกาสเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง U20 อีกครั้งหนึ่งนะ ผมขอนั่งนึกก่อนว่าผมจะพูดว่ายังไงดีนะครับ ถึงเหลี่ยมที่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะคุยกันเกี่ยวกับการแข่งขันของ U20 ครั้งนี้นะครับเพราะเรื่อง U20 เนี่ยมันช็อกแล้วช็อกอีกครับ จากที่มันพอจะมีแสงสว่างริบหรี่ริบหรี่มาที่พอจะไขว่คว้านะพอจะมีช่องทางที่ เป็นไปได้ในส่วนที่มันควรจะเป็นนะ มันก็เสียโอกาสไปทีละอย่างสองอย่างไปจนหมด แต่จุดนี้นะครับใน ความที่มืดมนเนี่ยมันต้องมีโอกาสอยู่ตรงนั้นครับ ผมเชื่อว่าน้องๆทีม U20 จะทำเต็มที่ทุกคน แล้วก็เราจะส่งใจกันนะครับในการช่วยเชียร์ในการทำศึกครั้งนี้ที่ประเทศจีน เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับตอนนี้เรายังช็อกเกี่ยวกับเรื่องเอราวัณไม่หายนะ มันเป็นเรื่องที่ตั้งหลักไม่ทันเหมือนกันครับสำหรับจะพูดคุยเรื่อง U20
สู้จุดแดนไทย ช้างเชิญฟุตบอลนี้แต่ก่อนมารุ่นนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเรื่องไกลในเอเชีย 2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชิญชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เอราวัณไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ที่ระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มุมดาไทยเราก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แล่นรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียดังและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาดนพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอล ไทยยังปลักเราเกรงการฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก DNA Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก DNA ช้างไทย ลูกหลานปู่ย่าใจสู้ศรัทธาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชื่อฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย 2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่แต่งเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ชั้นชีอีกชั้นชั้นแทคติกเข้าขั้นสากลระเบือไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย แค่ระวันกันเยเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศไปโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันคำตะว่าของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าเขาขั้นนครสวรรค์เมืองมาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แล่นแบบธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียดาและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่นพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน